แม่ปลาบู่ อี พี ที่ สี่สิบสาม จนถึงตอนจบ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ทางช่องเจ็ด เวลา แปดโมงตรงค่ะ วิญญาณของแม่หมอที่มีความอาฆาตแค้นทำให้มีฤทธิ์เยอะ ทำให้พระฤาษีตัดสินใจขั้นสุดท้าย คือจะต้องจัดการแม่หมอ โดยเปิดประตูนรก และจับแม่หมอลงนรกไป แม่หมอจึงถูกจับมาชำระโทษ ยมพบาลเล็งเห็นว่าแม่หมอทำเวรทำกรรมมาเยอะ กรรมของแม่หมอจึงต้องตกกระทะทองแดงชดใช้กรรมอยู่ในนรก จนกว่าสำนึกผิดบาป จากนั้นก็ต้องกลายเป็นเปรต เมื่อวิญญาณแม่หมอตกนรกแล้ว ทำให้คณิถีที่ทำพิธีอยู่ รู้สึกโล่งแปลกๆ ก็เลยรู้สึกว่าวิญญาณของแม่หมออาจจะไม่อยู่อีกแล้ว ไอ้ชมขอให้คณิถีเลิกอย่าเป็นแบบแม่หมอเลย ไอ้ชมพยายามจะเตือนสติ แต่คณิถีก็ยังไม่ยอมฟัง เพราะคิดว่าสิ่งที่ทำไปนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ทำเพื่ออ้าย แต่จริงๆแล้วทำเพื่อตัวเองต่างหาก ฝ่ายอ้ายที่อยู่กับพรหมทัตเมื่อไม่มีแม่หมอแล้วทำให้มนต์เสน่ห์เสื่อม พรหมทัตจึงมีสติกลับคืนมา จึงรู้ว่านี่คืออ้าย พรหมทัตตกใจมากว่าอ้ายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วเอื้อยล่ะ พรหมทัตรู้ว่ากำลังถูกเสน่ห์ พรหมทัตตกใจมาก รีบวิ่งออกจากห้อง ระหว่างนั้นหมื่นสนธยากับหมื่นพิษณุก็กำลังจะเอางานมาให้พรหมทัต พรหมทัตรีบวิ่งหนีออกมา ขอร้องให้ช่วยพาออกไป แต่แล้วก็ไม่ทัน คณิถีที่ทำพิธีไร่มนต์อยู่ มนต์เสน่ห์ได้ย้อนเข้าตัวไปที่พรหมทัตอีกครั้งหนึ่ง ทำให้พรหมทัตถูกมนต์เสน่ห์เดินกลับเข้าไปหาอ้ายดังเดิม หมื่นสนธยาและหมื่นพิษณุได้มาหาจีกิน จีกินก็รู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่ในวังแล้ว หมื่นสนธยาและหมื่นพิษณุจึงขอร้องว่าให้อยู่ด้วยกัน ระหว่างนั้นพาติกะได้เดินเข้ามาถามหาว่าเอื้อยอยู่ไหนไม่ไปหาเลย ทำให้ได้รู้ความจริงว่าตอนนี้เอื้อยกับพลบได้หนีออกนอกวังไปแล้ว เพราะคณิถีกับอ้ายมาควบคุมวังแทน ทำให้พาติกะโมโหมากเข้าไปหาอ้ายทันที ซึ่งเวลานั้นอ้ายอยู่กับพรหมทัตซึ่งกำลังหลงเสน่ห์อ้ายอยู่ พาติกะเห็นดังนั้นก็รีบเข้าไปเตือนสติพรหมทัตให้มีสติอย่าเป็นเหมือนเขาเลย แต่พรหมทัตที่ไม่มีสติกลับไปหยิบดาบและจะมาเข้าฟันพาติกะทำให้อ้ายตกใจมาก ขอร้องพรหมทัตว่าอย่าทำนี่พ่อของอ้าย อ้ายขอร้องว่าพ่ออยู่กับอ้าย พ่อก็มีความสุขดี ให้พ่อเลือกอ้ายเถอะ แต่พาติกะที่รักอ้ายไม่อยากจะให้อ้ายเหมือนกับคณิถี พาติกะเตือนสติอ้าย แต่อ้ายก็ไม่ฟังอีก ฝ่ายเอื้อยที่มาปฏิบัติธรรมกับพระฤาษีตอนนี้ก็มีบุญโขนอยู่ด้วย บุญโขนตอนนี้แม้จะไม่ได้เป็นเจ้าหญิงแล้ว เพราะบุญโขนได้แปลงกายเป็นควายทำให้ไม่ได้กลับมาเป็นเจ้าหญิงเหมือนเดิม แต่บุญโขนก็ไม่ได้เสียใจ พระลบก็เห็นว่าตอนนี้แม่หมอก็ได้ลงนรกไปแล้วทำให้พระลบชวนเสด็จแม่ไปอยู่กับเสด็จพ่อเสด็จย่าในวัง แต่เอื้อยก็ไม่ยอมไปเพราะรู้ว่าตอนนี้ในวังแม้แม่หมอจะตายไปแล้วแต่ก็ยังมีคณิถีและอ้ายอยู่ยังไงก็ไม่ปลอดภัย พระฤาษีเห็นอ้ายคุยอยู่กับพระลบก็รู้สึกลำบากใจเพราะมีเรื่องไม่สบายใจจึงเรียกพระลบมาคุยและเล่าความจริงให้ฟังว่า ว่าข้าเปิดประตูพิภพก็เพื่อส่งแม่หมอไปลงนรกแต่ตัวข้าต้องขึ้นสวรรค์ด้วยเช่นกันแท้จริงแล้วพระฤาษีก็คือเทวดาเมื่อถึงเวลาก็ต้องไปรวมถึงพระลบด้วยพระลบตกใจมากเพราะพระลบไม่มีอยู่จริงเกิดจากเวทมนต์ ซึ่งพระลบก็คือเทวดาตัวน้อยที่ยังไม่ลงมาจุติและได้ตายไปพร้อมกับแม่แต่จิตวิญญาณที่มีอยู่พระฤาษีก็เผลอเสกพระลบเป็นของพระฤาษี เมื่อพระฤาษีไปพระลบก็เลยต้องไปด้วยพระลบไม่ยอมไปเพราะรักแม่ไม่พร้อมที่จะไปเวลานี้แม้พระฤาษีอยากจะช่วยแต่ก็เป็นกฎสวรรค์เลี่ยงไม่ได้พระลบจึงขอเวลาพระฤาษีก็สงสารจะยื้อเวลาให้แต่ก็มีเวลาจำกัดพระลบร้องไห้เสียใจมากที่ต้องจากแม่ไป เมื่อพระลบเห็นเอื้อยนั่งอยู่กับบุญโขนก็รู้สึกเศร้าใจมากเพียงแค่ได้พบแม่แค่ไม่นานก็ต้องจากกันแล้วเฝ้าคิดถึงความสุขที่ผ่านมาไม่อยากจะไปเลยแล้วใครจะมาดูแลแม่พระลบร้องไห้เข้าไปกอดแม่เอื้อยเห็นลูกมากอดร้องไห้ก็คิดว่าลูกคิดถึงโดยที่ไม่รู้ความจริงเลยว่าที่ลบมากอดเพราะนี่อาจจะเป็นการกอดของลูกครั้งสุดท้าย อ้ายมาหาแม่ที่ห้องทำพิธีเวลานี้ไอ้ชมก็ไม่อยู่แล้วเหลือแต่คณิถีที่นั่งทำพิธีเหมือนที่แม่หมอเคยทำคณิถีร่ายมนต์และถวายของสดให้พระอาจารย์ทำให้คณิถีค่อยๆกลายเป็นบ้า อ้ายเห็นหน้าแม่ที่ปากเลอะไปด้วยคราบเลือดผมเผ้าก็ยุ่งเหยิงขอบตาแดงคล้ำคล้ายแม่หมอไปทุกทีอ้ายตกใจแล้วเริ่มกลัวแม่ถามว่าแม่ทำไมสภาพแม่ถึงได้เป็นแบบนี้ไปได้เล่าคณิถีมองอ้ายแล้วก็ยิ้มให้ ไม่รู้ว่าตัวเองได้เปลี่ยนไปแล้วคณิถีหยิบกระจกขึ้นมาส่องดูเห็นหน้าตัวเองในกระจกที่ยังดูดีไม่มีคราบเลือดหรือผมรุงรังอย่างที่อ้ายบอกเลยคณิถีมองก็สงสัยว่าทำไมล่ะหน้าแม่ก็ยังเนียนเหมือนเดิมคณิถีเห็นภาพหลอนที่คิดว่าตัวเองยังสวย อ้ายเริ่มระแวงคณิถีไม่เชื่อและยังบอกว่าแม่ชักจะติดใจแล้วสิอ้ายเห็นแม่กินของสดอ้ายสงสารแม่ไม่อยากให้แม่ต้องทำแบบนี้เลย ท้าวพิชัยทัตที่กลับมาแล้วมาหามเหสีแสงจันทร์ที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น มเหสีแสงจันทร์เล่าว่าพรหมทัตลูกของเราถูกเสน่ห์และไล่เรามาอยู่ที่ตำหนักเนี่ยแหละท้าวพิชัยทัตตกใจมากนี่เราไม่อยู่เกิดเรื่องขนาดนี้เลยหรือ ทำให้ท้าวพิชัยทัตเห็นว่าที่ยกบัลลังก์ให้ลูกจะต้องไปเอาคืนมาจึงสั่งการให้ทหารมากับเราจากนั้นก็บุกไปหาพรหมทัตที่อยู่ในห้องท้าวพิชัยทัตมเหสีแสงจันทร์หมื่นพิษณุหมื่นสนธยาเจอกับพรหมทัตที่ถูกเสน่ห์ที่หน้าตาหมองคล้ำท้าวพิชัยทัตสั่งให้ทหารให้จับกุมตัวพรหมทัตประกาศว่าต่อจากนี้เจ้าไม่มีสิทธิ์เป็นกษัตริย์แห่งพาราณสีอีกต่อไปแล้วพรหมทัตไม่ยอมให้ทหารถูกจับกุมตัวเข้าสู้กับทหาร แม้นท้าวพิชัยทัตมเหสีแสงจันทร์จะขอร้องให้ลูกยอมเสียเถอะแต่พรหมทัตก็ถูกเสน่ห์ขาดสติ ส่วนทหารอีกกลุ่มท้าวพิชัยทัตที่รู้ว่าคนที่อยู่ในวังเป็นอ้ายไม่ใช่เอื้อยและทำเสน่ห์ลูกอยู่ในห้องจึงพาทหารบุกเข้าไปเคาะประตูห้องให้เปิด อ้ายที่อยู่ในห้องตกใจมากเมื่อทหารสั่งให้เปิดประตูเพราะตอนนี้ถูกจับแล้วอ้ายโวยวายกับแม่จะทำยังไงกันดีแม่แล้วหนีไปเถอะอย่าอยู่เลยนะคณิถีก็ไม่ยอมสั่งให้อ้ายเงียบและเริ่มท่องมนต์ อ้ายเข้าไปขอร้องแม่อีกคณิถีกลายร่างเป็นแม่หมอเต็มตัวเพราะคณิถีมีอาจารย์คอยช่วยเหลืออยู่อ้ายเข้าไปดึงแม่ออกมาคณิถีไม่ยอมทำพิธีต่อสะบัดอ้ายออกอย่ามายุ่งกับกูอ้ายเห็นแม่ที่ถลำลึกกายควบคุมสติไม่ได้อ้ายร้องไห้เสียใจคณิถีร่ายมนต์อีกปีศาจพระอาจารย์ลอยออกมาจากห้องเป็นควันสีดำพุ่งไปที่ประตูทำให้ทหารที่มายืนร้องเรียกถูกปีศาจเข้าทำร้ายจากนั้นปีศาจพระอาจารย์พุ่งไปที่ห้องที่ท้าวพิชัยทัตกำลังสั่งให้ทหารควบคุมตัวพรหมทัตปีศาจพระอาจารย์เอามีดที่วางอยู่พุ่งเข้าไปเสียบที่ท้องของท้าวพิชัยทัตทันที ท้าวพิชัยทัตถูกแทงล้มลง พรหมทัตมเหสีแสงจันทร์และทุกคนตกใจมากที่เห็นท้าวพิชัยทัตต้องมาตาย คณิถีที่ทำพิธีอยู่ดีใจบอกกับอ้ายว่าแม่ข้าเสด็จพ่อให้เองสำเร็จแล้วนะอ้ายพระมเหสีของแม่คณิถีที่กลายเป็นบ้าไปแล้วอ้ายไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้อ้ายร้องไห้อ้ายเป็นห่วงแม่แม่เราอย่าอยู่ที่นี่อีกเลยนะไปกับอ้ายเถอะคณิถีมองหน้าอ้ายเห็นลูกร้องไห้ก็ร้องไห้ด้วยแต่ความที่คณิถีกลายเป็นบ้าไปแล้วทำให้คณิถีมองตาขวางไม่พอใจใส่อ้ายและไล่ให้อ้ายออกไป แม้นพรหมทัตจะถูกจับแต่พรหมทัตก็ยังถูกเสน่ห์อีกอ้ายจึงอยู่ได้โดยไม่ถูกจับ อ้ายหงุดหงิดจึงเดินเข้าไปในครัวเจอจีกินอยู่ในครัวเห็นอ้ายอ้ายก็เรียกอ้ายเหมือนเดิมอ้ายโมโหว่าพวกจีกินไม่ยอมเรียกอ้ายว่าเป็นมเหสีแถมยังเรียกว่าเป็นผีอีก อ้ายจะเข้าไปตบ กินก็บอกว่าเป็นเปรตต่างหาก อ้ายเจ็บใจมาก เรียกทหารจะมาเข้าจับจีกิน จีคว้าตัวอ้ายมา แล้วก็ปิดปากไม่ให้ร้องโวยวาย แถวนี้ไม่มีหรอกทหาร ได้เวลาที่จะจัดการอ้ายแล้ว ทำให้หายเจ็บใจสักที กินคว้ามะเขือที่กำลังทำกับข้าว ยัดใส่ปากของอ้ายที่ด่าเก่งดีนัก อ้ายดิ้นรนหนีจนครัวแทบพัง ฝ่ายธนาเทพก็ได้ย้อนกลับมาที่พาราณสี เพราะคิดจะมาสะสางบัญชีแค้นกับพรหมทัต ธนาเทพอยากจะให้อ้ายไปกับเขาด้วย เพราะถึงอย่างไร อ้ายก็มีลูกในท้องที่เป็นลูกของเขา ธนาเทพมาทวงอ้าย แต่พรหมทัตไม่ยอม ฝ่ายพระลบกับพระฤาษีนั้นก็ใกล้ถึงเวลาที่ต้องกลับสวรรค์ พระลบยังมีเรื่องที่ต้องทำครั้งสุดท้ายเพื่อเสด็จพ่อเสด็จแม่อีก จึงขอพระฤาษีไปหาเสด็จพ่อที่เมืองพาราณสี เมื่อพระลบไปถึงก็รู้ว่า แม่หมอที่ตายลงยังมีวิญญาณปีศาจอยู่ในวังอีก คณิถีและปีศาจพระอาจารย์เข้าสู้กับพระลบ พระลบหาทางสู้ ด้วยที่พระลบคือเทวดาตัวน้อย ทำให้เหล่าเทพเทวดาได้ลงมาช่วยพระลบจัดการกับคณิถี และปีศาจพระอาจารย์ และทำลายรูปปั้นคู่ที่ทำเสน่ห์เอาไว้ เป็นที่สิงสถิตของปีศาจ ปีศาจเข้าร่างคณิถี คณิถีถูกทำร้าย อ้ายเข้าไปช่วย ทำให้อ้ายได้ตายลงไปพร้อมกับแม่คณิถี ในที่สุด ก็สามารถเอาชนะปีศาจพระอาจารย์ลงได้ ความมืดที่บดบังเมืองพาราณสีคลี่คลายลงทั้งหมด มนต์ดำเสื่อม พรหมทัตกลับคืนมามีสติดังเดิม คณิถี อ้าย และปีศาจถูกธรณีสูบลงนรกเช่นเดียวกับแม่หมอ พระลบเมื่อได้ทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายเสร็จแล้ว เทวดาก็มารับตัวพระลบกลับขึ้นสู่สวงสวรรค์ทันที พรหมทัตได้ไปตามเอื้อยให้กลับมาอยู่ในวังเช่นเดิม แต่เอื้อยไม่ยอมกลับ ทำให้ถือศีลอยู่ด้วยกัน เพื่อจะให้บุญกับอ้ายและคณิถีที่ตายไป แต่ในที่สุดแล้ว เอื้อยก็ได้กลับวังมาพร้อมกับพรหมทัต และมีลูกมาเกิดใหม่เป็นพระลบมาจุติในท้องของเอื้อยเหมือนเดิม ติดตามกันได้ แม่ปลาบู่ใน อี พี ที่ สี่สิบสาม จนถึงตอนจบ ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ทางช่องเจ็ด เวลา แปดโมงตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่อง mystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ